สวัสดีครับ พวกเราในช่องน้องขนุนนะครับ วันนี้ดูบรรยากาศช่วงเช้าครับฝนตกลินครับดูครับ พูนทรัพย์ วันนี้เล่นดินเลยครับ จะกลับบ้านเย็นนี้นะครับ แต่ตอนนี้ขอนอนเล่นดินก่อนครับ ดูครับ เล่นใหญ่เลยครับ นี่ครับมอมแมมเลยฝนตก เล่นครับ ฝนไม่ตกนานแล้วพอฝนตกก็จะเล่นอย่างเงี้ย นี่ครับ ช้างเผือกนะครับเนี่ย เมื่อวานดำอยู่นะครับแต่วันนี้เป็นช้างเผือกแล้ว ดูครับ อ้วนมากนะเนี่ย หนามากรถถังครับยาวมาก ใหญ่ยาว ก่อนจะจากพัทยาก็ขอเล่นหน่อยครับบอก บรรยากาศช่วงเช้าครับเมื่อ เช้าฝนตก แต่ตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ช้างในถ้าเจออากาศอย่างนี้ก็จะสนุกสนานครับ สดชื่น ได้เล่นดินนอน เปียกดินเล่นดินก็จะผ่อนคลายนะฮะ ดูครับนิ่งมาก ดูน้องๆน้องๆมีนา นี่ไม่เล่นนะฮะ ยืนโยกรอ ฝั่งนู้นบรรยากาศ ช่วงเช้า ฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยเล่นนะเล่นมากแต่พูนเนี่ย เจ้าพูนก็จะเล่นกว่าเพื่อนนิดนึง นะครับช้างเผือกช้างเผือกนะเนี่ย อ้วนมาก สมบูรณ์มากครับเป็นช้างที่กินหญ้าดีครับ กินหญ้ากินน้ำดีร่างกายแข็งแรงครับ อายุเยอะแล้วเนี่ยอายุ40กว่าแล้วนะครับเนี่ย แต่ก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากเลย ตอนนี้ควานเจดกับควานไก่ก็ ไปเอาสับปะรดอยู่นะครับเพราะว่าจะ เอามาขึ้น6ล้อเพื่อที่จะให้ เจ๊พูนไปทานที่สุรินทร์ครับพ่อใหญ่ทองพูนครับ สีทองคำยืนโยก บรรยากาศเย็นครับช่วงเช้า <coughs> ฝนลิน บรรยากาศมืดครึ้ม แม่ออมทรัพย์ ไม่เล่นนะเนี่ยไม่เล่น ฝนตกแรงๆนี่เล่น อมซับ โอ้ ทองทิพย์นี่ถ้านี่ไม่แรงนะถ้าฝนตกแรงในน้ำ มีน้ำในอ่างนี่ตีลังกาเลยนะครับ แต่วันนี้ ก็เล่นอยู่ครับแต่ไม่มีน้ำให้เล่น ถ้าฝนตกแรงน้ำจะมาขังตรงนี้น้องก็จะเล่นนะครับแต่วันนี้น้ำไม่ขังครับตกไม่แรง <coughs> น้องมุกเต็มที่เลยครับนุ่นน้องมุก กับทองทิพย์ ยืนโยกรอแล้ว เดี๋ยว สักครู่เราก็จะ ไปหาเกี่ยวหญ้านะครับไปเกี่ยวหญ้า มาให้กินช่วงเช้า เดี๋ยวให้ฝน หยุดนิดนึง นี่ก็ยังรินอยู่ ฝนปล่อยๆจ้าก่อนเร็วทิพย์ จ้าเร็ว ไม่จ้านะครับไม่รู้จ้าเจออะไร <laughs> เราไปดูฝั่งนู้นดีกว่า นี่แม่ใหญ่ทองคูณ แม่ใหญ่ออม กองสับปะรด ดูครับ กินอาหารยามเช้า ตอนนี้ฝนก็ยังไปโปรยอยู่นะครับ กินน่าอร่อยมากครับน้องมีนา ฝั่งนู้นก็จะต้องทำ ดูครับนี่สายลีลากินช้า กินไปเรื่อยๆ ตัวนี้ สายกินเร็ว เจ๊ออมของเรา เดี๋ยวสัก3 โมงเราก็จะเอาไป <coughs> อาบน้ำขัดตัว ไว้ ให้สะอาดนะครับก่อนที่จะเดินทางในช่วงเย็นนะครับเย็นของวันนี้ 3-4 โมง ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะแม่พูนนะ ไปอยู่ที่นู่นก็เขาก็เลี้ยงดีเหมือนเดิมแหละ ไปอยู่ที่นู่นมีผู้บ่าวอยู่ด้วยนะ <coughs> เจ๊พูนอ้วนท้วนมากครับ กลับเวลากลับไปบ้านก็จะไปเยี่ยมไปหาเหมือนเดิมแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องขนุนแฟมิลี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ